โอ้ย อ้ายขวัญก็บ่อยู่ อยากกิ๋นแก๋งหอย โอ้ ตัวใหญ่ขนาด แก๋งหอยลำๆ ลาบปาก ลาบปาก
โอ้ อันนั้นพระแพงไปเจอกั๋นนะ พระแพง
เจ้า
อ้าว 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 อ้าว
<laughs>
นี่หยังเนี่ย นี่หยังเนี่ย
ใค่อยากกิ๋นแก๋งหอย
ลักหอย
บ่ได้ลัก ก็อ้ายขวัญมีไหนบ่ฮู้อะ ก็ตะกี้ว่าจะขออยู่
โอ้ อันนี้ถือว่าลัก
อ๋อ
บ่บอกหื้ออ้ายล่วงหน้า
แหม
หอยมันยังน้อยอยู่ หอยมันบ่ใจ้ใหญ่เตื้อ
ใหญ่แล้วก็ปอแก๋งอยู่หรอ
อันใหญ่นะมันเป๋นคนละหอย หอยอันนั้นใหญ่ขนาดเลย แต่หอยนี่มันน้อยอยู่
ขอน้อยเดียว ถ้วยเดียวบ่ได้
บ่ได้ บ่ได้ หอยเนี่ย อ้ายเอามา ก่ำลังเอามาป่อยนี่มันเป๋นหอยพันธุ์
อ้าว
บ่ได้เน่อพระแพงเน่อ
อ้าว
ของจะอี้นะ
ไม่ได้
ไม่ได้รับอนุญาต ก๋านลักก๋านขโมยผิดกฎหมาย
อ้าว
ไปโฮงพัก
บ่ไป
บ่ไปอ่ะ
บ่ไป
อ้าว ก็จ่ายค่าปรับมา หายกั๋น ปรับแล้วก็หายกั๋น
บ่มีสตางค์
ฮะ บ่มีสตางค์
เจ้า
อันก็เอาป่อยก่อน
เอาป่อย
เออ บ่ได้ใด
อ๋อ
เออ
ป่อยละ
แต่คนเฮาน่ะ ทำความผิดแล้วก็ต้องฮับผิด
โอ้ ก็นึกว่าป่อยแล้วก็ป่อยน้องไปตวย
บ่ได้ สตางค์บ่มี โฮงพักไปก่อ
บ่ไป
อันก็อ้ายจะปรับ
ปรับน้องจะ
ปรับเป๋นเตื้อ แต่กี้เอาไปกี่แก่น
10 แก่น
10 แก่น <laughs> 10 แก่น ปรับ 10 เตื้อ
เดี๋ยว เดี๋ยว น้องบ่แน่ใจ๋ว่า 10 แก่นหรือว่า 15 แก่นนะอ้าย น่าจะ 15 แก่น
15 แก่น
15 แก่น 15 แก่นกับ 15 เตื้อ
มา 15 ก็ 15 มานี่
ขวัญนะ มันมีสัจจะเลยอะ
มันมีสัจจะหยัง
ไอ้หยัง 10 เตื้อ 15 เตื้อ เตื้อเดียวก็ไปจะบ่พ้นเนี่ย
โอ้
ไปเลย ไปบ้านป้าหลวงกับน้องเลย
อ้าว ไปหยัง
ไป ไอ้ขวัญมันมีสัจจะ ผิดสัจจะ 15 เตื้อบ่ได้อะ รอบเดียวยังจะบ่ได้เลย ยังจะบ่พ้นเนี่ย
ไปอู้ดังเขาจะได้ยินไป
ไปกับน้องบ้านป้าหลวงเลย
อ้ายบ่ไป ตกลงกั๋นนี่ก็ได้ บ่จ๋ำเป๋นต้องเถิงบ้านป้าหลวง
ได้ อ้ายขวัญมีสองข้อหื้อเลือก
ว่า
จ่ายหื้อน้อง 100,000 บาท
100,000 ก่อน
100,000 โอ้ ข้อตี้สอง ถ้าบ่จ่าย ไปเรื่องเถิงหูปี้เอียด อ่ะ เลือกเอา เลือกเอา
จ่าย 100,000 แล้วจบกั๋น
แม่น
ถ้าบ่จ่ายเถิงหูป้าเอียด
อ่ะ เอาใด เลือกเอา
เนี่ย อ้ายขอ 100,000 แต่อ้ายขอผ่อนหื้อเดือนละ 5,000 ได้ก่อเนาะ
ได้
เดือนหน้า
โอเค
เดือนหน้าก็เริ่ม
โอเค จ่าย เดือนละ 5,000
ครับ
โอเค สัญญา
ครับ
สัญญา
จับมือหน่อย
ได้
จับมือ โอ้ จับมือ
5,000
5,000 <laughs> พระแพง พระแพง บ่น่าเลย 15 ตั๋ว บ่ได้ เสี้ยงไปเป๋นแสน